ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่เดือน September หรือว่ากันยากันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างไม่ค่อยจะดีแล้วกันถ้าเราดูนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดือนกันยา Bitcoin อาการ ส่วนใหญ่จะแดงแล้วกันเพื่อนๆนะแต่ถ้าเราดูนะในช่วงต้นปี 2023 เขียวมา 1 เดือนนะครับนะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ใครหลายๆคนนะเพราะว่าแดงกันมา 6 ปีติดต่อกันนะ รอบนี้เขียวรอบนี้จะเขียวหรือเปล่าก็จะต้องรอดูนะครับแต่สิงหาเป็นเดือนที่ค่อนข้างแย่มากๆนะครับแต่เรารู้อยู่แล้วนะว่าสิงหากันยาเป็น 2 เดือนที่แย่ที่สุดแห่งปีนะครับนะก็หวังว่ากันยานี้นะครับนะจะเซอร์ไพรส์ได้แล้วกันแต่ก็เผื่อใจเอาไว้หน่อยแล้วกันนะว่ามันอาจจะแดง เหมือนอย่างปีกันก่อนนะครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันแดงกันนั่นเองนะครับทีนี้เราไปดูอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะส่งผลที่ไม่ดีแล้วกันเพื่อนๆนะก็คือในเรื่องของ unemployment rate นะครับนะหรือว่าในเรื่องของ ตัวเลขการว่างงานนะครับนะที่อัตราเนี่ยหรือว่า rate เนี่ยมันอาจจะสูงขึ้นไปหลังจากนี้นะครับเพราะถ้าเราดูเทรนด์แล้วโดยรวมนะในเรื่องของตัว unemployment rate เนี่ยจะสังเกตได้เลยนะว่ามันเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะเพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าคนเริ่มที่จะไม่ค่อยมีงานมีการทำ กันในช่วงนี้นะครับนะหรือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในณขณะนี้นะครับนะซึ่งพอมันเพิ่มแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ตามมาด้วยกราฟสีเทาๆ กราฟสีเทาๆคือ recession ครับเพื่อนๆ recession area หรือว่าช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้น เหมือนอย่างรอบก่อนๆเนี่ยคือ คนเริ่มว่างงาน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 ต่อมาคือ recession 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 ซึ่งกราฟสีฟ้าตรงนี้คือ S&P 500 นะซึ่งถ้าเราดูนะครับนะมันมัก นะครับนะมันมีโอกาสแล้วกันนะแบบนั้นแล้วกันนะมีโอกาสย่อมาแรงสำหรับ S&P นะซึ่งถ้า S&P ย่อเนี่ยผมไม่รู้ว่า Bitcoin จะเป็นยังไงนะครับนะซึ่งผมไม่รู้ว่าลุงเขาอาจจะเห็น Data นี้แล้วแหละนะครับนะในเรื่องของการว่างงานเนี่ยชักเริ่มสูงขึ้นเขาก็จะเลยมีโอกาสจะลดดอกเบี้ยชัวร์ๆนั่นแหละนะครับในรอบถัดไปนะครับนะซึ่งก็ต้องรอดูนะครับนะว่าลดแล้วมันจะส่งผล ที่ดีกับตลาดหุ้นได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เสียวๆเหมือนกันเนาะเพราะว่าคนก็มองกันทุกคนนะเพื่อนๆนะนักลงทุนก็มองแหละว่าเฮ้ยลดดอกจะพุ่งลดดอกจะพุ่งผมไม่รู้มันจะพุ่ง เลยหรือว่าจะพุ่งลงนะครับนะอันนี้ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิด recession เนี่ยถ้าเราดู S&P 500 ในช่วงที่เกิด recession น่ะมักจะไม่ค่อยดีนะเนี่ย ลงยับเลยนะ ลงยับเลยนะครับหรือพูดง่ายเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเริ่มว่างงาน ย่อหนักคนเริ่มว่างงานย่อหนัก คนเริ่มว่างงานย่อหนักนะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้คนเริ่มว่างงานแล้วจะเป็นยังไงสำหรับ S&P นะครับแต่ถ้าเราดู Bitcoin ล่ะ คือ Bitcoin เนี่ยมันเพิ่งมีมานะครับนะมันเคยเพิ่งที่จะเคยเจอ recession แค่รอบเดียวก็คือในช่วงตอนปี 2020 หรือว่าช่วงโควิดนั่นแหละนะครับซึ่งโอเคแหละตอนนั้นราคา Bitcoin ก็ร่วงลงมาเนาะถ้าเราดูนะครับจาก 9,000 ลงมาเหลือต่ำสุดอะ 50,000 5,000 เพื่อนๆขอไป หมื่นนึงอะตีไปกลมๆลงมา 50% ในระยะเวลาไม่กี่วันนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยพัมไปแรงๆเลยนะครับนะซึ่งผมไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะยังไงเหมือนกันเพราะว่า Bitcoin เกิดมาตอนปี 2010 เนี่ยยังไม่เคยเจอ recession เจอมาแล้วแค่หนึ่งรอบนะครับนะแล้วก็ยังไม่เคยเจอภาวะที่ unemployment rate เนี่ยมันสูงขึ้นเนาะซึ่ง โอเคแหละมันมีช่วงโควิดนะครับนะเป็น black swan แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ที่มันขึ้นมาแบบเนี้ย อันนี้คือแบบค่อยๆขึ้นนะค่อยๆไต่ขึ้น ผมไม่รู้ว่าตัวเลขนี้ออกมาจะส่งผลให้ราคาบิตคอยน์เป็นยังไงนะครับนะอันนี้คงไม่มีใครตอบได้นะครับ แต่ก็โอเค ถ้ามัน dump ลงมาแรงๆเนี่ยระวังนะมันอาจจะเป็นเหมือน S&P 500 คือ dump ลงมาแรงๆ ราคา dump ลงมาโอเคแหละ มันดูแย่มากๆเลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยกระทิงแรงๆมากๆนะครับ คือโอเคแหละช่วงที่เกิด recession มันจะแย่จริงๆนี่แหละ แต่ หลังจากนั้นน่ะมันจะมีโอกาสที่จะสร้างเศรษฐีได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดู Twitter จากคุณ MM Crypto นะครับนะก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะอารมณ์แบบนี้เหมือนกันก็คือเป็นช่วงที่น่าเบื่อมากๆสำหรับตลาดในตอนนี้นะครับ แต่ถามว่าดีไหมเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะเพราะว่ามันอะไรก็ตามที่น่าเบื่อมากๆ หลังจากนั้นมักจะเกิดความผันผวนหรือความรุนแรงของราคา หลังจากที่มันนิ่งๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง คนส่วนใหญ่จะพลาดกันนะเพราะว่าพอมันน่าเบื่อเนี่ยเราก็จะออกจากตลาด เราก็จะไม่อดทนมันนั่นแหละนะครับนะคือมองว่ามันจะไม่ไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ พอเราลืมดูมัน พอเราไม่สนใจมัน วันนั้นแหละมันพุ่งนะครับนะแต่มันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จ้องมันตลอดดูข่าวตลอด ติดตามคริปโตตลอดอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ไปนั่นเองก็ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับคนที่อดทนรอกันได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับ halving cycle ในขณะนี้ในขณะที่เราอยู่นะก็คือเส้นสีเขียวตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่แบบ ถ้าเทียบกับใน 2 รอบก่อนหน้านี้นะในตอนปี 2016 แล้วก็ตอนปี 2020 นะครับ ตอนปี 2016 คือเส้นสี แดงอ่อนอย่างนี้นะครับ ตอนปี 2020 คือเส้นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตอนนี้สีเขียวนะ cycle นี้เป็นสีเขียวนะครับ คือถ้ามันจะซ้ำรอยกับ 2 รอบก่อนหน้านี้คือหลังจากเนี้ย ย่อนี่คือเป็นโอกาสที่ดีหรือว่าย่อนี่คือ bless นะฮะหรือว่าเป็นของขวัญเลยอะเพื่อนๆ คือหลังจากเนี้ยมันควรจะขึ้นได้ละหมายถึงว่าย่อคือย่อเพื่อขึ้น ย่อเพื่อขึ้น ย่อเพื่อขึ้น หลังจากนี้ ถ้ามันเป็นเหมือนกับในช่วง 2 รอบหรือว่า 8 ปีก่อนหน้านั้นนั่นเองนะครับนะเราอยู่ในจุดที่ early มากๆ ในกรณีที่มันจะไปนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ามันจะไปหรือเปล่านะครับนะซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากทาง Blockware ก็เห็นได้เลยนะว่าตั้งแต่ halving เรารู้อยู่แล้วนะครับนะว่าจ่อแล้วเพื่อนๆจ่อที่จะไปแล้วนะฮะนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะไปกันจริงหรือไม่นะครับแต่ที่เนี่ยถ้าไปเนี่ยถ้ามันจะพัมในช่วง ตุลาเนี่ยผมคงจะไม่แปลกใจอะไรนะครับเพราะ Bitcoin Seasonal เรารู้อยู่แล้วนะว่าตั้งแต่ สิงหากันยานะครับนะมันจะพัมตุลาหรือพูดง่ายๆแล้วว่า Q3 มักจะเป็น Q ที่ไม่ดีแล้วกัน สำหรับ Bitcoin นะครับแล้วก็ Q4 มักจะเป็นไตรมาสที่ดีสำหรับ Bitcoin มากๆนะครับนะอันนี้คือย้อนหลังกลับไปเป็น10ปีนะต้องรอดูนะว่ารอบนี้จะแตกต่างจากรอบก่อนๆหรือเปล่านะครับทีนี้เราไปดูที่ Bitcoin Dominance กันบ้างนะครับในกรณีที่ราคา Bitcoin เนี่ยมันพัมขึ้นไปนะครับนะหรือว่า มันเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยเอาคอยมีโอกาสที่จะแรงมากๆอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของตัว Bitcoin Dominance Time Frame Week เลยนะในตอนนี้นะครับถ้าเราดูเนี่ย มันทำ high ใหม่เนาะหรือว่าโอเคแหละเอาคอยยังสู้ Bitcoin ไม่ค่อยได้ในตอนนี้นะแต่ถ้าเราดูโมเมนตัมมันจะเริ่มลงแล้วนะครับนะมันมีโอกาสไหมที่ Bitcoin Dominance จะเริ่มร่วงลงมานะครับนะซึ่งถ้าเราดูก่อนหน้านี้มันก็มีกรณีคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันก็คือในเรื่องของ การที่ราคาเนี่ยเกิดในเรื่องของตัว Divergence นะครับนะหรือว่าถ้าเราดูเนี่ยราคาทำ low ใหม่นิดนึงนะครับนะถ้าเราดูนะซูมเข้าไปนิดนึงนะครับราคาทำ low ใหม่ แต่ RSI ยก low นะครับนะก็คือเกิด Hidden Bull Div นะครับก็คือพัมขึ้นมาเนาะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้ เกิด bearish divergence ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาจะลงมาหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามันลงมาเนี่ยผมขอเปิดตัว total 3 นะครับนะหรือว่าเปิดตัว altcoin market cap ที่เอา Bitcoin แล้วก็เอา Ethereum ออกไปนะครับคือมีตัว altcoin shitcoin สายซิ่งนั่นแหละนะครับนะถ้าเราดูนะครับนะ จะสังเกตได้เลยนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ MACD ของ Bitcoin Dominance Time Frame Week นะอันนี้ Time Frame ใหญ่นะครับ Time Frame Week มันต่ำศูนย์เมื่อไหร่ มักจะเกิดสิ่งที่ดีเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะครับนะ ต่ำศูนย์เมื่อไหร่ ต่ำศูนย์เมื่อไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เอาคอยต่างๆ parabolic move เลยนะครับแต่คือโอเคแหละมันต้องต่ำศูนย์นิดนึงนะ มันต้องต่ำศูนย์หน่อยซึ่งตอนนี้ถามว่ามันต่ำศูนย์แล้วหรือยัง ยังนะครับนะตอนนี้ MACD ของ Bitcoin Dominance ยังไม่ขอตัดลงมาเลยด้วยซ้ำนะครับนะซึ่งถ้ามันจะตัดลงมาอาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือนเดือนนะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับนะยังไงอดทนกันสักนิดหนึ่งเพื่อนๆในตอนนี้นะครับในกรณีที่มันลงมาต่ำศูนย์ยังไงเรามาอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้น ก็คือจะเหมือนกับรอบนี้หรือเปล่า เหมือนกับรอบนี้หรือเปล่า เราก็รู้อยู่แล้วนะครับรอบนี้เกิดอะไรขึ้นครับ พัมเลยนะฮะ รอบนี้นะฮะ พัมเช่นเดียวกันนะครับนะก็ หวังว่านะครับนะหวังว่า Bitcoin Dominance จะลงมาแรงๆแล้วกันนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดอยู่แล้วนะครับตอนนี้ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง 20% Lifetime หรือว่าตลอดชีวิตเลยนะครับในทุกๆการเทรดสำหรับคนที่เป็นสายเทรดฟิวเจอร์กันอยู่แล้วนะครับจะได้ประหยัดค่าธรรมเนียมกันได้ตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะครับนะจำนวนจำกัดก็สามารถที่จะเข้าไปดูดีลนี้ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับรวมถึงคนที่สมัครแล้วอย่าลืมเข้าไปรับเนื้อหากราฟพิเศษต่างๆในห้อง Discord กันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะก็จะมีในเรื่องของกราฟข้อมูลต่างๆใส่เอาไว้ให้แล้วนะครับตรงห้องแบบเป็นกราฟตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมเข้ามาแจ้งเลข UID ตรงนี้กันด้วยนะครับนะก็ ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับรวมถึงอย่าลืมเข้าไปดูในเรื่องของตัวข้อมูลเนื้อหาพิเศษต่างๆรวมถึงในเรื่องของการคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆกันได้เลยนะครับที่ crypto.new/member นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ไอเดียกันไปเนาะสำหรับสิ่งต่างๆที่ได้รวบรวมมาในวันอาทิตย์วันนี้นะครับนะก็ยังไงสวัสดีวันหยุดทุกคนกันด้วยนะครับยังไงระมัดระวังนิดนึงเนาะสำหรับในเรื่องของตัว unemployment rate นะครับที่จะมาในวันที่อาทิตย์หน้านะครับนะโอเคก็ สู้ๆกันต่อไปครับเพื่อนๆนะคำเตือนนะครับวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับเป็นการทำเพื่อการศึกษาและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการแนะนำชักชวนเชิญชวนในการลงทุนหรือว่าให้คำปรึกษาในด้านของการลงทุนใดๆทั้งนั้นนะครับการเลือกใช้โบรกเกอร์จะเป็นไปตามความต้องการของนักลงทุนซึ่งผมไม่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องในการเลือกใช้บริการของนักลงทุนนะครับนักลงทุนควรศึกษารายละเอียดความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ